สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอมมิกา ลําเพลิน OFFlCAL นะคะ
อ่ะไม่รู้ว่าหลายกว่าเอ๊ะหลายหลายแมตช์เลยนะเองกับวัดเฮ้ยถ่ายไหม
เอาเลิกงานไปเออ เลิกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่เอกวัดหลายแมตช์เลยนะ ไม่เป็นไรรอไม่ถ่ายก็ได้ ไม่ถ่ายนะเว้ยอ่ะ
สวัสดีค่ะผมถ่ายอีกแล้ว
งานแข่งเรือบรรทุก
พี่วัดขอ
วันนี้ป๋าค่อยเลี้ยงข้าวหนูก็ได้
ไม่เราจะไปพักไหนอีก
พี่วัด
ก็แถว
ภาคไหน
ขอคอนเทนต์หนึ่งคลิป
เนี่ย
แค่คอน
เออ
คุณคุณวัฒน์ศิวดล
ครับเตง
คุณตัวเองคุณหลายแมตช์แล้วนะ
อะไร
เลี้ยง
อะไร
ครับเตง
เพื่อนฝูงอะหลายแมตช์เลยนะเนี่
หลายแมท
อ่า
ย
เอ
โอ้หลายแมตช์แล้วมันมันมันเกรงใจอะสายใยเขาเลี้ยงหลายแมตช์
อมัน
ไอ้ยพี่สัว
แล้ว อีกแก้วนะมา
เอาอย่างนี้ วันนี้เห็นนมอะไร
โอเคต่อที่นะแฟนครับ
โอ้ย
ปาโมดเดี๋ยวไปถ่ายดิ
เอา
อ่าไม่เป็นไรถ่ายก็
วันนี้ปลามด
เลี้ยงข้าว
เลี้ยงหมูกระทะสิบดุลตอนเย็น
เลี้ยงข้าว
อุ้ยอยาก
เย้
ได้ได้ได้
ทั้งกลุ่มได้ไหมทั้งกลุ่มตอนเย็น
ได้ได้ไม่พี่เอกวัดอะสายใยพี่เอกวัดเขาเลี้ยงหลายแมตช์เหลือเกินโอ้โหกินจนแบบโอ้โหรู้สึกว่าเราเราจะโอ้
เรายัง
โอ้ไปอย่าง
โห
วันเท่ากับว่าในกันกันนี่เนาะมันในเคลียร์กัน
เออ เออนั่นก็กินน่ากินวัดก็โอ้โห
สรุปว่าไปภาคไหนกันก่อนนี่
เออ
อ๋อแหม่ไม่คิดจะช่วยวัดเขาออกมั้งเหรอ
ไป ไปต
ช่วยสิก็นี่ไงถึงถามในกลุ่มว่ายังไง
ถามตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่เปียกวัดมันหลาย
ครับเอง
ซอยอยู่นั่นล่ะว่าไปน้ำกันก็ต้องซอย
แมตช์แล้วนะ
มันก็ต้องซอย
กันล่
อ่
กันอยู่
ะ
า แต่ไม่ตอนนี้เราไม่เคยช่วยพระเอกวัดเลยนะกิน
แล้ว
โอ้ยช่วยอยุแต่ว่าคอยบ่ให้ออก
อย่างเดียวเลย
เอ
เอง
นี
โอ้ยไม่หรอกอื
อ
่
มแต่เราเกรงใจ
เดี๋ยวเย็นนี้
พี่วัด
เขา
แหละหมอเจ้าต้องเลี้ยงคอย
เอ
พี่วัดรัก
เอ
เย็นนี้
อ
เพื่อน
ป๋ากับ
อ่ะ
ออมแอมเลี้ยง
ใช่
เลี้ยงมาม่าหนึ่งซอง
กินน้ำได้แต่ว่านี่นะตัวต้องยก
อุตส่าห์ อุตส่าห์เรียกว่าบ่ไม่เห็นเด้แต่เห็นแล้วว่าเป็นหยังดอก
มาถุนเฮมาถุนเฮเอ้ากินมานี่
เอ้ย
เออ
เนาะเห็นไหม
แก้วน้ำ
พระคุณนะ
อุตส่าห์เรียกไม่เห็นไงยังยกมา
หนูน่ะซื้อเหมือนกัน
ปากก็ว่าเซ็ตได้เดี๋ยวนี้คือ
เออ แล้วเนี่ยหัวหน้าทีม
ปากมันเซ็ตยาก
ครับติง
ว่า
หัวหน้าทีมไป
บ้า
กลุ่มเราจะมีเอ่อ
พักไหน
ก็ยังว่าเป็นแล้วเป็นเลยวะ
กลุ่มเราเรียกว่าอะไรนะตัวตัว
อะไร
ครับติง
ตัวอะไร
กลุ่มครับติง
ครับเต
ข้าว
ครับ
ง
แตง
เตงเออตอบให้ทัน
ครับเตง
แล้วรู้ไหมทำไมต้องมีกากบาทสีเขียว
หน่อย เพราะอะไรจ๊ะ
ทำไม
เพราะว่าถูกทุกอย่างไม่มีอะไรผิด
อ่าไม่มีอะไร
เอ
เอ
ผิดอ่
อ
อ
โอ
า
้
กลุ่มกลุ่ม
เล
อ่าแล้ว
ลับกลุ่
ิศ
หัวหน้า
มลับหนูเป็นคนตั้งเองกลุ่มกากบาทสีเขียว
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า ครับเตงเนี่ย คือหัวหน้าวัดนะครับ
แต่หัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า
หัวหน้า
หัวหน้าเผา
หัวหน้าเผ่า
เผ่า
ครับเต็ง
หัวหน้าเผ่าเออหัวหน้า
ครับติง
ครับเต
เผ่า
ครับติง
ง
ครับเองครับเต
อ่า
ได้น้ำผู้นี่ล่ะครับ
งครับ
เต็งครับเต็งนี่
โอเคนะ
โทษครับ
หัวหน้า
ครับแฟนคลับ FC ครับผม
ป๋า
พ่อไปใส่
โอเค
เอาตังค์ให้
พ่อได้ไปใช้แล้วพ่อตัวไปรถบัส
ค่าขนมนมเนยน้องก่อน
ไป
ครับเตง
หนูก็สิไปคือกัน
เขาสิไปใส่เอา
เอาวัดไปนอนไหนวัดวัดนอนไหน
พี่เปา
ไปนู่นแหละยังไม่ได้หาอะไร
วันนี้ไปคันไหน
ปากช่องนะ
เลย
ไปกับพี่เปาค่ะ
อ๋อ
ปลาช่อง
จะคืนบอกให้เขาแล้ว
คุณบอกไม่ ถ้าวันไหนอยากไปก็ไปเหมือนเดิม
เออ แล้วแต่อารมณ์
ใช่
โอ้ตายลูกกู
ไกลกันจากกันหน่อย
มันมีเสียงบวกตอนไหนนิดๆนะ
ง่าย
เอาดีๆที่เอาดีๆที่เอาดีๆที่
พ่อ ปรากฏว่าอะไร
บางคนว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไร
มันมีบวกเสียงเอ่อ
เสียงอะไร
เสียงสวรรค์มานิดหน่อย
เสียงสวรรค์
เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้
เออ
เออ
น้องคนเกษตรวิสัย ไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
น้อง
ทันทันทันแทน
น้องคนก็ซุ้มพิสัย
งานแข่งเรือบ้านน้องฮอ
อ๋อ ตอนนี้พี่วัดลองพี่วัดลองทำสิ
ไม่ไม่เอาเอาหลายๆท่อนดิ
งานแข่งเรือบ้านน้องอ้อยมันต้องสะอื่นจังหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องอ้อย
ลองลองทำเหมือนลูกคอจินตลาดิ
ไปไหนมาไหน
พี่สุรอแล้ว
แก้วน้ำมาพุ่น
เอา
นาน
เอาไปย่างไปไปทำไมเฮา
ว่าจะได้จักสิบบาทได้ราคาน้ำอยู่ดิ
ไปทำไมเฮามี
เอาถ่ายน้องถ่ายน้องถ่ายเลย
พี่สุต้องเดินไปตั้งได้พันแล้ว
เยว่า
ใช่
เยว่าเอื้อยเดินไปเราไปหาตังค์ก่อนเผื่อได้ตังค์สักเหรียญสิบก็เลยได้เป็นสิบสองบาทนี่เห็นไหม
เออ เอออุ๊ย
หมานบอปากหมานหมานย่างอีกก่อนเด้อ
พยายามไปรถยางกลมหนาเด้
ใช่ ทายข้างหน้าแล้วอย่าทายข้างหลัง
โอ๊ยตายแล้วล่ะลืม
ว่าสิได้เงินก็ต้องได้เห็นบ่
ต่อค่ะพี่น้อง เมื่อกี้หอบ
อ่าหกหนึ่งหนึ่งหกอ่า
สิบสอง
โอ้ยหาหกสองเขียนบาทหาหกสอง
เอามันออกมาพร้อมๆกันตีไล่ๆกันตี
อันอะไรกัน
คือมีหาหกหนึ่งหาหกสอง
นั่นเดียวเสี่ยงเอาดวงไผดวงมัน
อ่า
อืม
มันไปมันมัน
อะไรมันมันยางมาจะซื้อบอกว่าอยากเก็บเงินได้จะสิบบาทได้ขึ้นเก็บได้ก็เลยยาง
ได้ยี่ดี
ได้อีหลีสิบบาทมันเครื่องอยู่
ก็เลยสิได้เคลียร์หาเบิ่งเด้อบัดนี้
แล้วก็แล้วก็พัดไปเรียนสองบาท
นับมือทางออกทางออกเดี๋ยวหลบไทย
ฮะ โอ้ย
น้องพนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
เออ
งานงานแข่งเรือบ้านน้องอ้อยพี่เป่าลองสิ
บ้านได้ก่อน
ไผ่คนเกษตรวิสัย
อายคนเกษตรวิสัยพนมไพร
เออ เออ
บ่ไกลกัน
ด้วยกันจักกะหน่อย งานแข่งเรือบันน้อง
ล่าสุดแกมานี่เป็นง่อย
เอาน้อยครับไฟเลยนักแข่งเรือบัตรต้องไผ่เร็วๆ
หลังจากนั้น
งานแข่งเรือบันน้อง
ไปถอดยาง
เดี๋ยวสู่สายใย
เรือ โอ้
เออ
ไปเก็บเงินเหรียญพูดพูด
ย
ไปแล้วครับเจอกันใหม่
อยากหาเงินเหรียญละผู้หนึ่งได้สิบสองบาท
ไปปากช่องยังพอได้ใกล้งานหาที่เออปากช่องไม่ใช่ไปน้ำตกบวกเหล็กบวกเหล็กโอ้มันไกลสองร้อยโล
เอาแล้วแต่
บ้า
มาไม่ไหวหรอก
ไม่เอาที่สะดวกไงก็
สะดวก
พี่สัว
ชวน
กันนี่ไงไปปากช่องแล้วหาที่พักเอาแล้วจะไปน้ำตก
โอ้ยเนาะ
ก็แล้วแต่พี่เพราะเพราะแล้วแต่พี่นี่จะไปน้ำตก
ก็จะไปเที่ยวก่อนไหน
โอ้ยปากช่องห่างจากน้ำตกก็สี่สิบโลเอง
เออ
ปากช่องอะไรน้ำตกสี่กิโลนะ
ไม่ พี่ก็หาที่พักแถวปากช่องก็ได้ แต่ว่าถ้านอนตื่นตอนไหนก็ไปเที่ยว
แล้วไม่จากปากช่องไปน้ำตกเท่าไหร่
ฮะ ครับ
นะคะพี่น้อง วันนี้เราไม่มีงานนะคะ เราว่างค่ะ วันที่เป็นนะคะที่ <coughs> ที่ปากซ่อง ปากซ่อง ปากช่อง <coughs> เอ่อจังหวัดนครราชสีมาโคราชของเรานั่นเองนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน แล้วก็วันนี้ไม่มีบัตรกลุ่มปิดนะคะ พี่น้อง
ไปผ่อนคลาย
ไม่มีบัตรกลุ่มปิดน่าจะยาวเลยแหละ
เขาชวนกันแล้ว
กับพี่น้องอันพี่น้องเพื่อนคอมเมนต์มาหนูก็สิ
หน้ากลุ่มยังต้องตาม อันนี้ ไม่ตั้งโปรแกรมไว้
ปรับแก้ปรับแก้นะคะ ว่าให้ให้ลงให้ลงให้บอกคิวงานตอน
รถพระธรรมนั่นไง รถ
พารถพาทำเออ
รถพระธรรมบอก พระธรรม เออรถหลวงพ่อธรรม พระธรรมหลวงพ่อ
เอาว่าสิว่าหยังเอาพี่น้องคอมเมนต์มาหลายหนูก็สิเอามาแก้ไขปรับปรุงตัวเจ้าของค่ะ
เห็นรถพระธรรมบอกนั่นไง
หนักอะหนักอะ
ฮะไม่ไงสูมา
ยังหาเงินอยู่
อ่าอีแม่แล้วเก็บเอียงกัน
เก็บศาสตร์
เก็บอันไม่ขาดแต่เก็บอย่างเนาะ
มันเป็นงานประจำ
ไป
จ้ะ
ครับ
ตอนเขาไปเอาเขาก็ว่าสิเอามาส่งเอาไปส่งดอกหลวงตา
โอ้ย เขากันนี้ไผนี้นั่นแหละครับหลวงพ่อ
อ๋อ
กูบ่เสียสูดอก
เออแมนนี่ดีครับ อันว่าเก็บกับอะไรเนาะสอง
โอ้ยกว่าสิได้มาแต่ละตัว
แมนครับ
มันของมีค่า
ของมีใครครับเงินบริจาคนะ
อืม มันเงินบริจาค มันเงินอีมีหน้าเขา อีมานีเขา ก่อนเขาสิถวายเขาก็อีมานีเขาสาบเขาแสงไว้ให้ฟ้ารักษา
เออ
นี่ล่ะมันก็เลยเป็นจังซี่แหละ
นั่น เอาไปเท่ายางมากคือบ่เห็น
อีหยังเก็บปีนั่นโอ้ยว่ามันได้เงินเป็นห้าร้อยพุ่นแล้ว
มี
เก็บเก้าอี้เก็บขยะเนาะ
เงินเหรียญบ่จ้ะ
มันมันเหียถงเขามองเขาเต้นละ
จ้ะ
ได้เรื่อย
อืมเป็นตาได้หลายเนาะบัดนี้
นี่บักทีบ้านหนึ่งมาเก็บขยะช่วยได้ห้าร้อย
มี
เออ นั่นละค่าจ้าง
พี่สัว พี่สัวโอ้บ่ได้ยิน พี่สัว ปีเมื่อกี้ตาว่าได้ห้าร้อยหลวงตาว่าได้ห้าร้อย
เอานี่มันการกว่ากัน
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.